ช่วงนี้นะครับ บอกเลยว่าสถานการณ์ชายแดนบ้านเรากับกัมพูชาเนี่ยเรียกได้ว่าเดือดสุดๆเลยนะครับระอุอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว แถมในโลกโซเชียลเนี่ยก็มีคลิปการสู้รบของทั้งฝั่งทหารไทยแล้วก็ฝั่งกัมพูชาปล่อยออกมาขิงกันเพียบครับ แต่คลิปที่ผมจะหยิบมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้เนี่ยเป็นคลิปไวรัลจากฝั่งกัมพูชาเขาเลยครับ ที่ดูเหมือนพี่แกจะพยายามถ่ายออกมาให้ดูเท่ดูดุดัน แต่พอมันไปโผล่ในสายตาชาวโลก หรือชาวต่างชาติเนี่ยแทนที่จะดูเท่ แต่ชาวต่างชาติกลับขำลั่นแซวกันยับเลยครับว่า โถพี่นี่มันแลมโบ้ชัดๆ เรื่องราวจะเป็นยังไง แล้วฝรั่งเขาจะมองว่าฮาแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์พร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากมีสมาชิกคนหนึ่งนะครับ ในเว็บไซต์ Reddit ได้เอาคลิปของทหารกัมพูชาคนหนึ่งมาโพสต์ลงในบอร์ด ในคลิปเนี่ยเราจะเห็นทหารนายนี้กำลังง่วนอยู่กับการยิงปืนครก หรือเครื่องยิงลูกระเบิด ด้วยท่าทางที่ดูขมักเขม้นทะมัดทะแมงสุดๆ แต่สิ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติเห็นแล้วต้องเกาหัว แล้วก็หลุดขำออกมาก็คือการแต่งกายของพี่แกครับ คือพี่ทหารเขมรคนนี้แกเล่นเอาสายกระสุนปืนกล หรือเข็มขัดกระสุนเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับ มาพันรอบตัว พันไขว้ไปไขว้มา เหมือนสายสะพายสังวาสยังไงอย่างนั้นเลยครับ มือพี่แกก็หย่อนลูกระเบิดใส่ปืนครก ตัวพี่แกก็พันกระสุนปืนกลซะรอบตัว คือคุณพี่จะเอากระสุนพวกนั้นไปทำอะไรครับนั่น จะเอาไปขว้างใส่ หรือเอามาทำเป็นเสื้อเกราะกันกระสุน มันดูขัดแย้งกันชอบกลนะครับ เอาจริงๆนะครับ พอชาวต่างชาติเขาเห็นคลิปนี้เนี่ย คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องความแม่น หรือความน่ากลัวของอาวุธเลยนะครับ แต่พวกเขาหลุดขำกับแฟชั่นสนามรบของพี่แกล้วนๆ หลายคนแซวว่านี่มันผิดหลักการของทหารแบบเลวร้ายมาก คือฝรั่งเขางงกันตาแตกเลยครับว่า พี่ครับ นั่นมันกระสุนปืนกลนะพี่ พี่จะเอามาพันตัวตอนยิงปืนคกเพื่อ มันดูขัดแย้งกันชอบกล เหมือนพี่แกนะครับกำลังคอสเพลย์เป็นตัวละครในหนังแอคชั่นยุค แปดสิบ ประเภทที่ว่ายิงโดนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ขอแต่งตัวให้ดูเท่ ดูโหด เหมือนบวกพลังโจมตีทางสายตาไว้ข่มศัตรูก่อนครับ เห็นแล้วผมก็นึกถึงตัวละครในเกมยิงปืนเลยครับ ประเภทที่ว่าเติมเงินซื้อชุดแต่งตัวแพงๆ ชุดต้องจัดเต็มไว้ก่อน สเต็ปการเล่นค่อยว่ากันทีหลัง ซึ่งแน่นอนว่างานนี้ชาวเน็ตทั่วโลกก็ไม่ปล่อยผ่านครับ เข้ามาลุมคอมเมนต์แซวกันจนแทบจะกลายเป็นคณะตลกคาเฟ่ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าครับว่าความคิดเห็นของชาวต่างชาติเขาจะรู้สึกยังไงกับแลมโบ้แห่งทุ่งสังหารท่านนี้ไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกครับ เขาแซวเรื่องความเรียวของการรบได้อย่างน่าสนใจครับ เขาบอกไว้ว่า นี่แหละการต่อสู้แบบคลาสสิกดั้งเดิม ไม่ต้องมีโดรนบินว่อนให้ลกตา มีแค่ลูกผู้ชายตั้งปืนครก แล้วก็ซัดกันตุ้มตาม ทั้งๆที่ใส่รองเท้าแตะนั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยคือที่มาของฉายาเลยครับเขาบอกไว้ว่าไอ้หนุ่มนี่มันแลมโบ้ชัดๆดูสายกระสุนพวกนั้นสิพันรอบตัวซะขนาดนั้นกะจะไปถล่มใครครับพี่คอมเมนต์นี้นะครับเปรียบเทียบกับเกมได้เห็นภาพมากครับเขาแซวว่าสงสัยตอนเลือกตัวละครในล็อบบี้เกม skin ลายพันกระสุนมันคงจะเท่บาดใจเกินไปจนพี่แกอดใจไม่ไหวต้องกดเลือกมาใส่โชว์ซะหน่อย ส่วนท่านนี้มองเรื่องการใช้งานจริงแล้วก็อดขำไม่ได้ครับเขาบอกไว้ว่านี่มันตลกสิ้นดีเลยนะเพื่อนคือพี่ชายคนนี้แกเป็นพลยิงปืนครกแต่พันตัวด้วยสายกระสุนปืนกลซะหลายรอบมันช่างดูตลกสิ้นดีมีประโยชน์ตรงไหนเนี่ย คอมเมนต์นี้วิเคราะห์สถานการณ์ได้เป็นฉากๆเลยครับเขาบอกไว้ว่าดูเหมือนพวกเขาจะให้คนแบกกระสุนปืนกลมาลองยิงปืนคกเล่นดูบ้างเหมือนได้ยินเขาบอกว่าเฮ้ยอย่าลืมก้มหัวแล้วอุดหูด้วยนะเว้ยใส่ลูกไปแค่ครึ่งเดียวแล้วค่อยๆปล่อยมือช้าๆนะ ท่านนี้นะครับดูเหมือนจะเป็นทหารเก่าเขามาแชร์ประสบการณ์แบบจริงจังหน่อยเขาบอกไว้ว่าผมเคยเป็นทหารนะเคยไปอัฟกานิสถานด้วยแต่ไม่เคยเจอการยิงปะทะแบบในหนังหรอกเจอแต่ยิงปืนครกกับจรวดใส่กันซะส่วนใหญ่แต่เวลาผมยิงปืนใส่ที่อุดหูทั้งสองข้างตลอดไม่ใช่เพราะห่วงสุขภาพนะแต่เพราะเสียงปืนมันโคตรดังเห็นในหนังยิงกันสนั่นแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยบอกเลยว่าของจริงหูดับไปแล้ว คอมเมนต์นี้นะครับแซวเรื่องเลเวลในเกมครับฮามากเขาบอกไว้ว่าพี่แกเล่นเหมาค่าประสบการณ์ไปคนเดียวเลยดูชุดสิออปชั่นเสริมเพียบในขณะที่เพื่อนๆของแกปลดล็อกได้แค่รองเท้าแตะยุทธวิธีกับอีแตะ combat เท่านั้น คอมเมนต์นี้นะครับเขาจำลองบทสนทนาของทหารในคลิปมาให้ฟังครับเขาบอกไว้ว่าเฮ้ยเพื่อนมาช่วยข้าพันสายกระสุนหนักๆพวกนี้รอบตัวหน่อยดิข้าจะได้ดูเท่ๆก่อนจะไปหย่อนลูกปืนครกโชว์สาวใน ไอ จี ภาพลักษณ์มันต้องดูดุดันไว้ก่อน คอมเมนต์นี้ใช้ศัพท์วัยรุ่นเลยครับเขาบอกไว้ว่าพี่แกแค่ออกมายืนฟาร์มแสงเรียกออร่าให้ตัวเองด้วย skin ตัวละครแบบ custom พิเศษเท่านั้นแหละ ท่านนี้ตาดีมากครับไปโฟกัสที่ความสกปรกในบังเกอร์ครับเขาบอกไว้ว่าในหลุมบังเกอร์นั่นขยะเยอะมากช่วยกันเก็บกวาดหน่อยเถอะพวกคุณถ้าต้องไปยมโลกเพราะสะดุดขยะล้มตอนกำลังแบกลูกปืนคกเนี่ยมันดูไม่เท่เลยนะบอกตรงๆส่วนท่านนี้มาแนวแนะนำความปลอดภัยครับเขาบอกไว้ว่าที่พันๆไว้เนี่ยเอาไว้ทำเกราะกันกระสุนเหรอในฐานะที่ผมเคยใช้ปืนกล เอ็ม สองสี่ศูนย์ บี มาก่อนนะวางกระสุนลงเถอะพ่อหนุ่มตอนคุณทำอย่างอื่นมันเกะกะหนักเปล่าๆคอมเมนต์นี้แอบแซวแรงนิดนึงครับเขาบอกไว้ว่าส่วนที่น่าเศร้าของคลิปนี้ก็คือนี่อาจจะเป็นภาพที่ดูใกล้เคียงกับคำว่ากองทัพจริงๆมากที่สุดเท่าที่ทหารกัมพูชาจะทำได้แล้วมั้ง ท่านนี้สังเกตอาการของทหารในคลิปครับแล้วฟันธงครับว่าไอ้คนที่ยิงนั่นน่ะมือใหม่ชัดๆไม่ใช่พลยิงปืนคกมืออาชีพหรอกดูสิมีคนคอยบอกบทอยู่ข้างๆตลอดยัดลงไปไม่ต้องสุดนะใส่แค่ครึ่งเดียวปล่อยให้มันไหลอย่าลืมก้มหัวอุดหูด้วยนะสอนกันสดๆหน้างานเลย และคอมเมนต์นี้นะครับตั้งข้อสังเกตเรื่องการจัดฉากครับเขาบอกไว้ว่าตานี่คงจะเอาสายกระสุนมาพันตัวเพื่อถ่ายคลิปโดยเฉพาะและแล้วถ้ายิงแบบนั้นจะเล็งยังไงก่อนศัตรูอยู่ไกลแค่ไหนเชียวดูองศายิงแล้วชันขนาดนั้นฐานทหารไทยคงอยู่ห่างไปไม่กี่กิโลหรอกมั้ง คอมเมนต์ต่อมาของชาว Reddit นะครับเขาได้แซวไว้ว่าสงสัยกลัวลูกปืนครกจะหนาวเลยเอาสายกระสุนมาห่มให้ตัวเองซะอุ่นเชียวแต่งตัวเหมือนหน่วยรบพิเศษแต่พิเศษแค่ชุดแต่งกายไม่เน้นรบ คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกไว้ว่าถ้ากระสุนที่พันตัวอยู่เกิดระเบิดขึ้นมาพี่แกคงกลายเป็นดอกไม้ไฟที่สวยที่สุดในชายแดนแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับก็มาแซวเรื่องการแต่งตัวเขาบอกไว้ว่าผมว่าเขาไม่ได้กะจะมายิงสู้ล็อกเขาแต่งตัวมาเดินแบบงานกัมพูชาแฟชั่นวีค สองพันยี่สิบห้า ชัวร์ๆความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านถัดมานะครับก็บอกไว้ว่าอุปกรณ์เสริมบวกสิบความเท่บวกสิบแต่ลบห้าสิบความคล่องตัวเดินสะดุดขาตัวเองล้มทีนึงลุกไม่ขึ้นแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับเขาบอกไว้ว่าดูทรงแล้วน่าจะยืมกระสุนเพื่อนมาพันถ่ายรูปพอถ่ายเสร็จก็ต้องรีบถอดคืนเดี๋ยวเพื่อนไม่มีลูกปืนยิง ท่านต่อมานะครับเขาบอกไว้ว่ามือหนึ่งหย่อนลูกระเบิดมือหนึ่งจับเอวนี่พี่แกยิงปืนครกหรือกำลังเต้นแอโรบิกกันครับเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาของชาวต่างชาตินะครับก็บอกไว้ว่านึกว่าแลมโบ้ภาคสุดท้ายที่แท้ก็แลมโบ้เกรดบีนี่เอง คอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกไว้ว่าสงสัยพี่แกจะเข้าใจผิดคิดว่าปืนครกมันใช้สายพานกระสุนปืนกลป้อนลูกได้ละมั้งล้ำหน้าเกินไปแล้ว และคอมเมนต์สุดท้ายของชาวต่างชาตินะครับเขาบอกไว้ว่าเห็นชุดแล้วนึกว่าบอสลับในเกมแต่พอดูท่ายิงแล้วอ๋อนี่มัน monster level หนึ่งให้ผู้เล่นฝึกตีนี่วา เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับคลิปทหารกัมพูชาสไตล์แลมโบ้ที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้ก็ถือว่าเป็นสีสันในสนามรบที่ดูแล้วก็อดขำไม่ได้จริงๆนะครับแต่ความตั้งใจพี่แกคงอยากจะดูเท่ดูน่าเกรงขามแหละแต่พอพ็อปที่จัดออกมามันดันขัดกับหลักความเป็นจริงไปหน่อยชาวต่างชาติเขาก็เลยมองเป็นเรื่องตลกขบขันกันไปนะครับ ทุกคนฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคิดว่าชุดพี่แกเท่จริงหรือแค่เน้นฮาก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่องดูคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆและคอมเมนต์ฮาๆจากทั่วโลกแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ